โอ้ยลูกนี้กำลังดกนี่ <laughs> สุดชีวิตคุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านแบบ work from home เวลาว่างเยอะอยากจะหางานอดิเรกทำใช่ไหมฮะหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกต่อและแนะนำเลยก็คือการปลูกต้นไม้ครับแต่ต้องเป็นต้นไม้สำหรับคนเมืองพื้นที่น้อยๆปลูกได้ง่ายๆที่สำคัญเนี่ยนะฮะปลูกเสร็จปั๊บจะต้องแบบว่ารับประทานได้ด้วยดูแลสุขภาพได้ด้วยเดี๋ยววันนี้มีพันธุ์อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่หน่อยเจ้าของสวนกันหน่อยนะครับพี่หน่อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาต ใส่แมสสักนิดหนึ่งทำอะไรอยู่พี่หน่อย
อ่าตัดแต่งกิ่ง ต้นมัลเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนนะคะแล้วก็จะมีพวกฟิกมะเดื่อฝรั่งอะไรพวกเนี้ย
หรออย่างสวนตรงนี้นี่พี่ปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างฮะ
ตอนนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของสายพันธุ์ต่างประเทศอะค่ะแล้วก็จะมีหม่อนไทยสำหรับพวกที่จะไปแปรรูปทำน้ำผลไม้หรือว่าทำแยมอะไรพวกนี้ได้อยู่
ครับ หม่อนไทยกับหม่อนต่างประเทศเนี่ยมันต่างกันยังไงพี่เอาไปทำอะไรยังไงได้บ้าง
ถ้าถ้าหม่อนไทยเนี่ยคือลูกมันจะเล็กกว่าแล้วมันจะไม่สามารถที่แบบจะค้างคืนได้
ฮะ ครับ
ก็คือต้องต้องแช่ช่องฟรีซแล้วก็
อืม
เอาไปแปรรูปทีหลังส่วนหม่อนนอกเนี่ยมันจะลูกใหญ่กว่าสีสันเขาจะเยอะกว่ามีทั้งสีขาวสีแดงสีชมพูสีม่วงมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วบางตัวก็คือมันจะหวานไปเลยแต่หม่อนไทยแต่บางครั้งเนี่ยมันจะอมเปรี้ยวแล้วก็คือช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่เน้นการทำผลเพราะว่าเวลาเวลาฝนตกเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรา
อืม ครับ อ๋อและแบบนี้มีต้นไม้อะไรบ้างที่พี่หน่อยอยากจะแนะนำสำหรับคนเมืองที่อยากจะมาปลูกช่วงนี้
ถ้าคนเมืองถ้าคนเมืองที่เน้นการปลูกแบบง่ายๆไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องแบบดูแลอะไรมากมาย
ฮะ ครับ
คือใส่กระถางแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกลูกเองก็จะเป็นพวก มัลเบอรี่หรือลูกหม่อน
ครับ
มะเดื่อฝรั่งหรือฟิก
อันไหนมะเดื่อฝรั่ง
อันนี้ค่ะไปเป็นมะเดื่อฝรั่ง
แบบนี้อ๋อมะเดื่อฝรั่งเดี๋ยวมะเดื่อฝรั่งเขากินกันยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็ทานสดก็ได้ค่ะแล้วก็ลูกเอาไปตากไปหรือไว้อบแห้งทำเป็นมะเดื่ออบแห้ง
อย่างอันนี้นี่คือยังยัง
ยังไม่สุกค่ะยังไม่สุก
ยังไม่สุกเลยใช่ไหมถ้าสุกจะออกเป็นสี
ใช่ คือมะเดื่อฝรั่งจะมีหลายสีค่ะสีขาวสีชมพูสีม่วงสีเขียวสีเหลืองและแต่สายพันธุ์ซึ่งมะเดื่อฝรั่งจะมีประมาณพันกว่าสายพันธุ์อย่างหมอนก็มีประมาณร้อยกว่า
อ๋อ ครับ ฮะ ครับแล้วถ้าเกิดไม่มีพื้นที่มีระเบียงอยู่หน่อยนึงมีพื้นปูนปูนอยู่หน่อยนึงปลูกยังไง
ได้ค่ะ คือใส่ใส่กระถางได้พวกนี้อยู่ในกระถางเขาก็ออกลูกนะคะแต่ว่าขอขอให้มีแดด
ใส่กระถาง นะฮะ อืม
คือถ้าเน้นไปเลยว่าเบอร์เบอร์รี่ทั้งหลายถ้าไม่มีแดดมันจะไม่ออกลูก
ครับผม
มันจะบ้าใบ
อย่างอย่างตรงนี้จะต้องมีการตัดแต่งกิ่งยังไงบ้างไหมฮะ
ต้องมีการตัดแต่งกิ่งค่ะไม่งั้นเขาก็จะเลื้อยเขาก็จะคือหม่อนเนี่ย ต้องทำความเข้าใจนิดนึงคือเป็นไม้ยืนต้นซึ่งมีอายุร้อยกว่าปี
ครับ
ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเขาก็จะโตไปเรื่อยๆอย่างของเราประมาณสิบกว่า
ครับผม ครับ
คือต้องตัดแต่งกิ่ง
อ่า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 
เราก็คือหม่อนเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมากเลยถ้ามีโรคอ่ะต้นเนี้ยเจอเพี้ย
ไหนเพี้ย เพี้ย
เพี้ยหน้าฝน
อ๋อเดี๋ยว
หน้าฝนก็คือมีเพี้ย
พี่ชี้หน่อย
เนี่ยค่ะ
นี่
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
คือโรคของเขาเราก็แค่ตัดแล้วก็เขาเอาไปเผา
ถ้าเกิดอยู่ในตัวเมืองก็ตัดแล้วเอาไปทิ้ง
ใช
ได้เลยดูแบบนี้
่แค่นั้นเองโรคเขามีอยู่แค่นี้
ครับ แล้วถ้าเกิดสนใจจะไปปลูกตอนเนี้ย พี่หน่อยคือจำหน่ายทางไหนยังไงบ้าง
ก็ถ้ามารับที่สวนเลยก็ได้หรือว่าทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ฮะ มีต้นกล้าขาย
มีต้นกล้าขายค่ะ
เดี๋ยวพี่หน่อยพาไปดูหน่อยได้ไหมต้นกล้าที่ขายตอนเนี้ยไซส์ไหนยังไงบ้าง
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ
โอเคไปเลยฮะ ตอนนี้ใครเริ่มจะสนใจต้นกล้า เดี๋ยวฟังดีๆ มีขายจำหน่ายยังไงบ้างนะครับพี่
ถ้าไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่ว่าเราเสียบหมอนนอกสองชนิด ก็คือ
มีอะไรบ้างฮะ อันนี้
ก็คืออันนี้จะเป็น ฮิมาลายันขาวกับไต้หวันกินสตรอเบอรี่ก็คือมีสองชนิดสองสี
อืม
สีขาวขาวขาวเหลืองกับสีแดง
ครับ ฮะ ไซส์นี้เดี๋ยว ส่งได้ด้วยเหรอ
ส่งได้ค่ะ
จัดส่งเลยนะ ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ส่งค่ะแต่ถ้ามารับที่สวนน่ะก็จะอีกอีก
ร้อยหนึ่งประมาณนี้
rate หนึ่ง
นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่เขากำลังจะทำการห่อและส่งลูกค้า
ได้ค่ะ
ช่วงนี้คนนิยมซื้อไปปลูกกันเยอะไหมฮะ
ก็ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ก็จะเยอะมากวันวันหนึ่งเราจะแพ็คหลักร้อยต้นขึ้นไป
อันนี้ต้น
อันนี้จะเป็นฝรั่งสุยมี่
ครับ
แล้วก็จะมีพวกมะเดื่อฝรั่งหรือฟิก
อ๋อคืออันนี้
นั่นนะคะ ใช่ค่ะอันนี้คือลูกค้าเขาเขาเลื่อนแล้วเขาเจาะจงเลยว่าต้องเป็นต้นนี้เราก็จะเขียน
นี่นี่นี่
number ไว้
ครับ
ลูกค้าอยากได้เบอร์ไหนเขาก็จะ ติ๊กมาเลยว่าเบอร์นี้นะ
โอ
อันนี้เลย
้ สวยมากอย่างต้นนี้ราคา
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาท
ใช่ค่ะแล้วแต่สายพันธุ์นะคะมีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยไปจนถึงหลักพันหลักพันหลักหมื่นก็มีถ้าเป็นมะเดื่อฝรั่งนะคะ
เอาละฮะ อืม ครับ ครับ นี่อ่ะพวกเนี้ยคือปลูกได้ไม่ว่าคุณจะมีพื้นที่
ใช่ค่ะ
น้อยหรือเยอะก็ตามอ่ะเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมท่านใดสนใจ อย่างนี้อยากจะติดต่อสอบถามเข้ามาทางไหนได้บ้างครับพี่หน่อย
ก็จริงๆแล้วโทรเข้ามาก็ได้ค่ะหรือเข้ามาในกลุ่มกลุ่มมันเบอรี่กลุ่มมะเดื่อฝรั่ง
ครับ อืม
ก็จะมีทั้งหมดเลยค่ะเพราะเราก็จะอยู่เราก็จะขายอยู่ในในกลุ่มนั้นเลย
ครับผมอ่ะอีกหนึ่งงานอดิเรกที่อยากจะแนะนำแล้วก็บอกต่อนะฮะ ดีต่อสุขภาพ ดีต่อใจใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวรอให้มันสุกก็กินได้
ใช่ค่ะลูกอันนี้
เด็ดกินสดๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้ลูกสีม่วง
ว้าว